พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สาม ศิลปะ สาระทัศนศิลป์
วัสดุอุปกรณ์ในการสร้างงานทัศนศิลป์ในท้องถิ่น หนึ่ง การจักสานใช้ไม้ไผ่มาจักตอกเป็นเส้น แล้วสานด้วยฝีมือ มีรูปร่างรูปทรงที่แตกต่างกันไป นอกจากไม้ไผ่แล้ว หวาย ปอ ย่านลิเภา ก็ยังนำมาจักสานด้วยภูมิปัญญาให้สวยงามน่าชื่นชมไม่แพ้กันนะครับ สอง งานแกะไม้ ไม้ที่นิยมนำมาแกะส่วนมากจะเป็นไม้สัก เพราะมีอยู่มาก เนื้อไม้แน่น แกะง่าย อยู่คงทน นอกจากนั้นก็มีไม้มะค่า โมกมัน และอื่นๆนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็ง่ายๆ บางอย่างทำขึ้นเอง เช่น สิ่วขนาดเล็กและใหญ่ ค้อนไม้ ซึ่งงานฝีมือและความคิดสร้างสรรค์นี้ ทำให้เรารุ่นลูกหลานได้เห็นผลงานอันมีคุณค่าทางทัศนศิลป์มาจนถึงปัจจุบันนะครับ สาม งานทอผ้า เนื้อผ้าผลิตจากใยไหม หรือดอกฝ้ายที่นำมาปั่นให้เป็นเส้น แล้วจึงทอให้เป็นผืน สี่ งานปั้นปูน การแกะสลักประดับกระจกตามวัดวาอาราม ล้วนแต่เป็นงานศิลปะท้องถิ่นที่มีคุณค่าต่อคนไทยและประเทศไทยนะครับ ห้า ภาพวาดตามผนังโบสถ์ ส่วนใหญ่จะวาดเกี่ยวกับเรื่องราวทางพระพุทธศาสนา สีแบนๆ ตัดเส้น ไม่มีแสงเงา แต่ก็งดงาม มีเอกลักษณ์ชัดเจน หรือลวดลายไทยที่เป็นกระหนก ซึ่งดัดแปลงมาจากธรรมชาติ ก็วิจิตรอ่อนช้อยงดงามนะครับ งานทัศนศิลป์ในท้องถิ่นเป็นงานที่มีคุณค่า ควรแก่การศึกษา และช่วยกันอนุรักษ์ไว้เป็นมรดกของชาติต่อไป ด้วยความภาคภูมิใจนะครับ